สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอน การลงและการโหลดเกม War Z นะฮะ ของผมที่ผมเล่นนี่เป็นเวอร์ชั่นของประเทศไทยนะฮะ เป็น Survival Z วิธีการโหลดนะครับ ก่อนอื่นนะเข้า Facebook ทุกคนรู้จักกันดีนะฮะ Facebook นะเข้ารหัสตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ กดตรงค้นหาเพื่อนนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า survival นี่เจอแล้ว survival z แล้วก็มีไอขีดขีดนี่นะ th ใช่ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ผมก็ลืมสัญลักษณ์มัน กดเข้าไปครับผม หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหม นี่มาดูโพสต์นี้เลย โพสต์ที่ปักหมุดไว้นะ โพสต์ของคุณ แอดมิน แล้วก็อ่านอ่านอ่านไป วิดีโอนี่ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอวิธีเติมเงินน่าจะใช่นะ กดดูเพิ่มเติมครับที่อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นมันจะมีกฎอะไรกฎประจำเซิร์ฟให้เราอ่านก็แล้วแต่เราเลื่อนลงมาเลยครับ มาดูวิธีการโหลดตัวเกมและสมัครเกมครับผม ก็อ่านได้นะ ดูคลิปผมแล้วอ่าน อันนี้ไปด้วยก็ได้ ก็ ก่อนอื่นก็เข้า คลิกที่ลิงก์แรกนะครับ ลิงก์แรกมันก็จะโหลดมา ในระหว่างโหลด คุณก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้ ไว้ได้ดีก็ได้นะฮะ สร้างโฟลเดอร์ไว้ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า อะไรดีอะ เดี๋ยวไม่ อ๋อ ชื่อโฟลเดอร์ว่า survival นะฮะ z พอโหลดเสร็จแล้ว สมมุติใครมี IDM ก็ใช้ IDM โหลดได้นะฮะ โหลดเสร็จแล้วนะ ก็จะได้ 3 ได้เป็น ในที่โหลดมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะมี 3 ไฟล์นะ อย่าเพิ่งไปดับเบิลคลิกอะไรมันนะ อย่าไปกดอะไรมัน ให้เราเข้าไฟล์ที่เราสร้างไว้ ไฟล์เปล่าครับ ที่สร้างว่า survival z แล้วก๊อป3ไฟล์นี้นะ ลากมาเลย หลังจากนั้น อันนี้นะ อันนี้ ปิดไป นะครับ แล้วก็ 3 ไฟล์นี้ที่เราลากมาเนี่ย ให้เปลี่ยน ไฟล์ exe เนี่ย เปลี่ยนชื่อมันจาก survival z launcher ให้เปลี่ยนเป็น launcher เฉยๆ แล้วดับเบิลคลิกเลยครับ หลังจากนั้นมันก็จะโหลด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  เรื่อยๆ ครับ แล้วมันก็ จะมีรหัสให้ใส่นะ ให้เราใส่รหัส สมมุติใครที่ไม่มีรหัสเนี่ย ก็ สร้างเอา กดสร้างนี่กดสร้างกดสีแดงนี่ฮะ กดเข้าไป หลังจากนั้นกดฝั่งซ้าย ซ้าย ด้านบนนี้ก็พิมพ์ ID เข้าไปเลยฮะ ID ที่เราต้องการ เอาเป็น TEAS เอ้ยไม่ได้ TEST อ่ะ เป็น test ver z ก็ได้ พาร์ทก็ 123456789 123456789 อ่ะ กดสมัคร เย่อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องเป็นอีเมลนะฮะ ด้านบนต้องเป็นอีเมลนะฮะ เป็นอะไรก็ได้ กดสมัครไป หลังจากนั้นมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาฮะ เห็นคำว่า Play Game นะอย่าเพิ่งกดนะฮะ เนื่องจากว่าเรายังกดไม่ได้นี่ กดแล้ว อ่ะ กดไม่ได้ ก็ต้องรอเนี่ย แพดตรงเนี้ยเต็มซะก่อนนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เหมือนการโหลดเกมทั่วไปฮะ ตรงนี้เป็นการโหลดเกม โหลดแพดนั่นแหละ มันก็จะเข้ามาในนี้นะฮะ เห็นไหมเพิ่มมาแล้ว แต่มันก็ยังต้องรอเต็มอยู่ฮะ ทุกคนก็ต้องรอไปครับ ถ้าอยากเล่น แต่ผมโหลดไปแล้ว อ่ะ สมมตินะ สมมติคนโหลดเต็มแล้วใช่ไหม คุณก็เข้าใส่รหัสคุณมา แล้วคุณก็กดเนี่ย สมมุติมันเต็มมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เต็มแล้วจะเป็นอย่างนี้ กดเริ่มเกมครับ รอสักครู่ครับผม แล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะฮะ ขึ้นมาแล้ว สักครู่ สักครู่ เกิดอาการค้างนิดหน่อย พอขึ้นมาแล้วนะฮะ เราก็มีรหัสเป็นของตัวเองแล้ว หลังจากนั้นวิธีการ สร้างตัว ใช่ วิธีการสร้างตัวนะ กดรูป กด ไอ้เปล่าๆเนี่ย อันไหนก็ได้ แล้วสร้างชื่อ ตั้งชื่อเลยครับ เอาอะไรวะ ไม่พิมพ์ไม่ได้วะ สักครู่นะครับ แป๊บนึงนะ ผมพิมพ์ชื่อไม่ได้ อะไรวะ พิมพ์ชื่อไม่ได้อะอ๋อได้ละ เป็น TES test ver z เอามา TEAS เอ้ย TEST ดิ แล้วก็ ver z ตรงนี้จะเป็นเลือกโหมด hardcore กับ normal mode นะฮะ แต่เวลาเล่นเนี่ยมันก็เล่นเหมือนกันน่ะ แต่ใน normal mode เนี่ยเวลาตายก็ต้องรอ1ชั่วโมงนะ ของก็ไม่ ของก็ตกนะ แต่นี่เวลา เอ้ยใช่ สมมติมีการหลุดอย่างนี้นะ แสดงว่าต้องเข้าใหม่ ผมก็ไม่รู้วิธีแก้เหมือนกัน สักครู่ครับผม เข้าใหม่ เข้าใหม่ อ๋อ เนื่องด้วยอาการหลุดเมื่อกี้นี้เกิดจากว่าคุณใช้เวลาในการสร้างตัวละครนานเกินไปนะ มันก็จะสร้างไม่ได้หรือ มันหลุดนั่นเอง เรามาสร้างกันใหม่ War Z อย่างนี้ก็ได้ เอาเป็น 0 1 2 3 อธิบายครับ normal mode เนี่ย เวลาตายแล้วของจะตก แต่ตัวเราก็ยังอยู่นะฮะ ตัวเราจะรอประมาณชั่วโมงนึงถึงจะเกิด แต่ถ้าเป็น hardcore mode นี่ เวลาตายแล้วตัวเราจะหายไปเลยนะฮะ ตัวที่เราเล่นเนี่ย ตัวละครหายไปเลยเหมือนลบตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สมมติก็เล่น normal mode ฮะ หลังจากนั้น ติ๊ก normal mode แล้วกดยืนยันไป หลังจากนั้นก็มีหน้าให้เลือกครับ มีหน้ามีผมให้เลือกประมาณนี้ ผมเล่นไอโรนแล้วกันเป็นฮิตแมน <laughs> เสื้อครับ อันที่สองนี่เป็นเสื้อ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นเสื้อทหารกันนะ เพราะว่ามันพรางตัวได้ดี กางเกงก็เลือกสีทึบๆหน่อย นะ หลังจากนั้นนะกด อ๋อ จะเลือกตัวไหนก็ได้นะ แต่ผมเน้นตัวนี้ หลังจากนั้นกดนี่ครับ Chat New Survival แล้วจะได้ตัวละครมาฮะ กด Play Game ครับผม แล้วอันเนี้ย ถ้ากดอันเนี้ยมันจะเป็นการเข้าห้องแบบอัตโนมัติครับ สุ่มห้องเข้า หรือจะกดอันนี้ก็ได้ เป็นการ เลือกห้องเอาเองนะ ก็สมมุติกดเข้าไป เลือกห้องไหนก็ได้นะฮะ สมมุติผมจะเข้าห้องนี้ ผมก็กด Join Server กด Join เข้าไปมันก็จะเริ่มเกมนะฮะ ก็ต้องรอมันจะโหลดปึ๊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 ดพอโหลดเต็มปุ๊บมันก็ ตัวคุณก็จะขึ้นมานะ ให้วิ่งอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเคยดูคลิปรีวิวของคนอื่นนะ ที่รีวิวในเกม สำหรับ กดของนะฮะ ของหรือไอเทมของเรา ให้กดตรงนี้ครับผม ตรงนี้เป็นช่องไอเทมของเรานะ ว่าเรามีอะไรบ้าง มีโค้ก มียา นี่คือโค้ก นี่คืออาหารนะ และนี่ไฟฉายนะ เป็นอาวุธที่ให้มาในบางครั้ง ให้มาในตัวที่เราสร้าง ไม่ได้ให้ทุกตัวที่เราสร้างนะ ให้ ประมาณกี่ตัวนะ ประมาณ 5-4 ตัวครับ ให้มาประมาณ 5 อันไฟฉายเนี่ย มันจะให้ตัวที่เราสร้าง 5 ตัวแรก หลังจากนั้นนี่คือ skill นะ สมมุติใครฆ่าผีได้เยอะนี่ เราจะมีเหมือน EXP ครับ อัพ skill ได้นะ โอเคครับ เริ่มเกม แล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะ อ๋อ ผมลืมไป สักครู่ สักครู่ คลิปนี้ก็อาจใช้เวลานานหน่อยนะฮะ ในการ เข้าเกมหรือในการดูอะไรต่างๆ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่หัดสอนเหมือนกัน เพิ่งแคสเกมเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกก็ คลิปนี้นะครับ มีอะไรผิด พลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนมัน โหลดเกมไม่เป็นจริงๆ ผมก็เลยต้องแคสเกมนี้ขึ้นมา ทำให้มันดูด้วย ต้องรอสักครู่ครับ สำหรับใครที่เล่นได้นะฮะ มันเข้าหน้านี้แล้วอ่ะ เสียงมันจะเงียบไปสักพักหนึ่งฮะ เมื่อเวลามันเต็มแล้วนะ พอมันไออันเนี้ยมันเต็มแล้ว ไอสีแดงๆเต็มแล้ว เสียงมันจะเงียบไปสักพักหนึ่ง ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดครับ มันไม่หลุด เสียงมันจะเงียบเนี่ย แล้วมันจะเกิดมา แล้วแต่จะเกิดตรงไหน ครับ ก็เล่นไปเลย แต่ถ้าใครเล่นไม่ได้นะฮะ สักครู่ครับผม สำหรับคนที่เข้าเกมแล้วเด้งนะฮะ กดเริ่มเกมนะ ผมหมายถึงตอนกดเริ่มเกมแล้วเด้งออกไปหน้าจอ เด้งออกไปหน้า Windows นะฮะ สักครู่ สำหรับใครที่ เดี๋ยวนะ สำหรับใครที่กดเริ่มเกมตรงนี้นะฮะ แล้ว เลือกห้องแล้ว แล้วกดจอยไปแล้ว แล้วพอมันโหลดแล้วอ่ะ โหลดแล้วพอใกล้เต็มแล้ว แล้วมันเด้งอ่ะ ให้คุณมาที่ หน้าแบบนี้นะ แล้วกด Option ครับผม แล้วก็ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนตามผมเลย เนี่ย ไว้คุณ stop คลิป stop วิดีโอผม แล้วก็เปลี่ยนตามผมหมดเนี่ยนะ เนี่ย เปลี่ยนตามหมดนี่เลย ตามทุกอย่างเลย แค่นี้นะฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนแค่หน้านี้หน้าเดียวพอ เปลี่ยนตามหมดเลยนะครับ เน้นนะครับว่าเปลี่ยนตามหมด เอาเนี่ย โล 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 อะไรไว้เนี่ย โอเคครับ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยน full screen เนี่ย เป็น no ไว้นะครับ เป็น no พอเยียดปุ๊บ ถ้าเป็น full screen เนี่ย มันจะเด้งฮะ เปลี่ยนเป็น no แล้วกด ไอเนี่ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก จำไม่ได้ อะไรวะ R กดไปแล้วกันฮะ แล้วก็กดเริ่มเกมเลย มันก็ไม่เด้ง เข้ามาอีกรอบนึงมันก็ไม่เด้งแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูวิดีโอผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่อยากเล่น War Z ครับผม ขอบคุณครับ